สวัสดีครับผม materia และนี่คือ Terraria Calamity Mod เป็น part ที่ 2 นะครับ เปิดมาคึกจัดเสียงก็ไม่ค่อยมี โอเค เรามีแร่ gold bar อยู่ทั้งหมด 8 บาร์นะครับ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้น ที่เราจะ craft ธนูและก็มาดูกันว่าออฟอะไร อันเลียว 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 อ่ะ พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ speed 15 ก็ โอ้ยเร็วกว่าเดิมนิดนึง จึงหนึ่งจึงหนึ่ง ก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะ speed ก็ speed โอ้ยังดียังดี เสียวอยู่ เสียวอยู่ว่าออฟมันจะออกมาแย่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีออฟนี่ก็ยังพอทนนะ แต่ออฟแบบนี้ก็โอเคเลย speed จัดไป โอเค ก็พูดถึง intro ก่อนแล้วกัน intro เราใช้มาหลายร้อย part แล้วนะครับ เบื่อแล้วแล้วก็ยังไม่มีเวลาทำใหม่เนาะ งั้นเราก็จะข้ามมันไปเลยแล้วกัน ตามด้วยสำหรับภาพ fan art เดี๋ยว part นี้จะยังไม่เอาขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากส่งภาพ fan art ก็เชิญที่แฟนเพจเลยลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากให้ขึ้นในซีรีส์มิรีหรือว่าซีรีส์ mod สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เอาภาพของคนอื่นไปขโมยมาส่งนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ต้องเอามาส่งนะเฟ้ยเสียเวลามานั่งคัดปัดโท โอเค เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่า เริ่มจากเมื่อกี้เราได้ธนูไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมา craft ที่ขุดกัน จัดมา ไม่มีออฟก็โอเคอยู่นะครับ เพราะอันที่แล้วมันออฟ unhappy โอ้โหโคตรจะ double เราจะไม่ละลายมันทิ้งนะครับ เราจะไปเขวี้ยงอยู่ใต้ดินปล่อยให้หนอนมันเซาะไป ปล่อยให้ปลวกมันแทะไปนะครับ โอเค แล้วก็ขวานสักอันไหมแร่เราเหลือเยอะนะครับ จัดขวานมาสักอันหนึ่งจัดมา โอ้โห เพิ่มขนาด นี่จะเพิ่มขนาดไปไหนเนี่ย เนี่ย มาดูเพิ่มขนาด อันนี้ธรรมดานะครับ อันนี้เพิ่มขนาด โอ้โห มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่นะ เขวี้ยงทิ้งไป โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านที่หรูที่สุดในโลกใบนี้นะครับ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรหรูกว่านี้อีกแล้ว ไม่เชื่อดูโลกก่อน เป็นไง โลกใบนี้อยู่คนเดียวไง มันต้องหรูที่สุดอยู่แล้วนะครับ หรูกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค เลิกเลอะเทอะแล้วเรามาสร้างกันเลยดีกว่า เริ่มจากบ้านสุดหรูนะครับ เราจะสร้างบ้านลอยฟ้าแล้วกัน ความสูงก็เอางี้ดีกว่า เริ่มจากต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ สูงที่สุดประมาณนี้ใช่ไหม เพิ่มสักหนึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อความสวยงาม โอเค เราจะเริ่มสร้างบ้านตั้งแต่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเอาขึ้นอีกหน่อย อ่ะได้ขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน ชึบชึบชึบ เอาเป็นทางเดิน เดี๋ยวทางเดินนิดนึงนิดนึง เผื่อเอาไว้เดินเล่นนะครับ โอเค วัดและตรงนี้เป็นทางเดิน ซ้อออกก่อน เราจะสร้างบ้านที่หรูที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ โลกใบนี้ไม่มีหรูกว่านี้อีกแล้ว เริ่มจากนี่เลย แพลตฟอร์มมาเยอะๆ ตามที่ตัวเกมกำหนดไว้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ Terraria สามารถที่จะทำห้องที่สามารถที่จะเรียก NPC แบบ Infinity ได้นะครับ ห้องเดียวเรียกกี่ตัวก็ได้ แต่ว่าใน Terraria เวอร์ชัน 1.3.1 แก้ไขแล้วไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้วนะครับ เราก็เลยต้องหาวิธีใหม่เนาะ ถ้างั้นเราก็จะเอาตามเงื่อนไขมันเลย เริ่มจากนี้เลย เราจะแปะบล็อกไป ตรงนี้สูงต้องสูงให้พอดีกับหัวเนาะ มาก่อนมาก่อนเพื่อความ make sure พอดีกับหัวก็เริ่มจากตรงนี้เลยกัน โอเค มา เราจะต้องวางด้วยบล็อกเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มได้เนาะ ก่อนหน้านี้เราสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มวาง แล้วก็เอาโต๊ะวางเก้าอี้วาง ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้างั้นก็นี่แหละ เอาบล็อกจัดไป เงื่อนไขเกมขั้นต่ำเหรอ นี่เลย เราจะต้องมีโต๊ะ1ตัว แล้วก็เก้าอี้1ตัว เพื่อที่จะให้มันเป็นบ้านเนาะ หลังจากนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ถ้างั้นก็นี่เลย บล็อกไปเลย อันนี้ต้องวางยาววางยาวเนาะ แต่บ้านที่เราต้องการมันต้องหรูสุดๆนะครับ มันต้องหรูสุดๆ ก็นี่เลย แปะแพลตฟอร์มเข้าไป แพลตฟอร์มสามารถใช้แทนบล็อกพวกนี้ได้ แต่ว่าจะต้องไม่ใช่ที่ที่วางพวกโต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะครับ นี่เลย อ้าวลืมนับเลย เงื่อนไขที่ต้องการเหรอ ต้องการบล็อกแบบนี้ 10 นะครับ อ่ะ เราจะดึงมา 10 บล็อก โอเค แล้วเราก็จะฟาดขึ้นไป 10 บล็อก เรียบร้อย นี่คือจุดที่เกมต้องการนะครับ ต่อไปเราจะวางเพิ่มอีกบล็อกหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นหลังคาเนาะ ชึบ ชึบ แล้วก็ลากยาวเลย เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับ 1 ห้อง แต่มันยังไม่จบ เงื่อนไขมีอะไรอีก ฉากหลังจัดให้ ไม่ยาก ไม่ยาก ฉากหลังนี่ easy อยู่แล้วนะครับ ใช้อะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย แปะเข้าไป ชึบ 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 แล้วก็ต้องมีไฟ ทอด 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 ขอทอดเพิ่มหน่อย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเล็กกว่านี้ ถ้ามันเล็กเกินไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็เรียก NPC เข้าบ้าน มันก็จะบอกว่านี่มันไม่ใช่บ้านนะครับ เนื่องจากมันเล็กเกินไป เผื่อ อันนี้รายละเอียดนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนาะ ต่อไปสำหรับนี่เลย ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยน อันนี้เป็นพื้นที่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเก้าอี้มาเป็นด้านบน เก้าอี้แปะไป แบบนี้ก็จะไม่ได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากแก้ไขแล้วนะครับ แพทนี้ไม่สามารถที่จะทำได้ เราก็จะใช้วิธีการนี่เลย อันนี้แปะตามปกตินะ แล้วก็เรียกเข้าไป แค่นี้ก็จะเป็นบ้านหนึ่งหลังแล้วนะครับ เป็นไง หรูไหม หรูสุดๆ บอกแล้วว่าหรูกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ดูเลยไม่เชื่อดู โลกใบนี้หรูที่สุด บอกเลย โอเค สร้างแบบนี้อีกสักนิดนึงแล้วกัน แต่ว่ามันจะเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เสร็จเลยละกัน งั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันสักครู่เดียวนะครับผม หรูปะล่ะ บอกแล้วว่าหรู เชื่อยัง โอเค สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้เวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อยเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มไอเทมนะครับ งั้นก็เอาบ้านแบบนี้ไปก่อนละกัน ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ เน้นใช้งาน โอ้โห สร้างมาซะเยอะเลย ก็เดี๋ยวมีเวลาเมื่อไหร่จะมาสร้างบ้านสวยๆนะครับ โอ้ มาแล้ว สร้างเสร็จปุ๊บมาปั๊บ ด้วยความรวดเร็ว โอเค เดี๋ยวเรามาครับของเพิ่มนิดนึงละกัน เมื่อ part ที่แล้วเรามีถังหมักนะครับ เป็นถังหมักเอล เราจะเอาทรายมาเผาเป็นแก้ว ด้านล่างอย่าเพิ่งบวกกันนะ แล้วก็เอาแก้วมาครับเป็น เอามาเป็นแก้วก่อน เราจะเอาแก้วมาที่ถังหมักนะครับ เพื่อ craft เป็น เบียร์เป็น ale นั่นเอง เดี๋ยวอย่าเพิ่งบวกกันใจเย็นพวกใจเย็นพวกเดี๋ยวได้เลยได้เลย โอ้แรงนะเนี่ย เฮ้ยธนูใหม่เราโอเคอยู่นะครับ speed ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่อง ต่อไปได้ ale แล้วเนาะเราแงะไปไว้ด้านบนกันดีกว่า มานี่มานี่ขึ้นขึ้นขึ้นเลือกเลยอยู่ห้องไหนพวกอยู่ใกล้ๆกันเลยดิโอ้อบอุ่นกันหน่อยนี่บ้านหรือปลากระป๋องเนี่ยอึดอัดเหลือเกิน อ๋อ การสร้างบ้านแบบนี้มีข้อดีด้วยนะครับเดี๋ยวเตรียมของนิดนึงเอาเป็นอะไรอีกดีน่าจะแค่นี้เนาะ โอเคครบแล้วครบแล้วมา การสร้างบ้านแบบนี้มีประโยชน์โอ้ยังไม่ครบนี่ไง สร้างบ้านแบบนี้มันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันได้เต็มที่นะครับถ้าเราแปะลงไปนิดนึงเว้น2ช่องเนาะ เว้น2ช่องเว้น2ช่อง แล้วก็เอานี้ออก เราสามารถที่จะใช้3ฟังก์ชันได้เลยเราเปิดกล่องด้านล่างได้ส่วนตรงกลางก็สามารถที่จะวางพวกโต๊ะครับอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับและด้านบนสามารถคุยกับ NPC ได้สรุปว่าอยู่ตรงกลางใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลย work สุดๆเลยนะครับมาอีกแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนชิดในเลยพี่ชิดในเลยพี่อยู่กันใกล้ๆหน่อย โอเคเราจะมาครับเป็นโต๊ะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นเตียงนะครับโต๊ะช่างโต๊ะช่างต้องใช้โซ่แทรกกุญแจมือ1อันตามด้วยเอามาทำเป็นโต๊ะช่าง ชึบหลังจากนั้นก็ต้องการเครื่องทอนะครับเครื่องทอ ชึบแปะเข้าไปเอาเครื่องทอมาทอใยแมงมุมให้มันกลายเป็นผ้าเนาะเอาสัก15แล้วกัน เรียบร้อยเอาผ้ามาครับเป็นเตียง3เตียง แค่นี้ก็มีเตียงแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเอาไม่เอาไว้นี่เนาะเราจะเผื่อไว้เอาไปเดินทางไกลโอเคเก็บไปเก็บไป เรียบร้อยน่าจะครบหมดแล้วนะชึบ อันนี้ไม่เอาเอาไว้นี่แหละดีแล้ว เอาของไปแค่นี้ละกันนะครับดาบเดิมไม่ต้องบัฟกันสักนิดนึง โอเคของพร้อมค้อนไม่ต้องเดี๋ยวนิดนึง เรามีดาวอยู่14ดวงนะครับเอาเป็นนี่เลยดีกว่าเพิ่มมานาสูงสุด3ต่อ1แค่นี้มานาก็120แล้วเนาะ โอเคเก็บไว้ อันนี้เก็บไว้มา เฮ้ยอะไรอะอะไรอยู่ในตัวพวกแร่ปะเนี่ยแร่ปะเนี่ยแร่เปล่าแร่เปล่าเอาหน่อยได้แร่มาเพิ่มอีก7เยี่ยมเยี่ยมถือว่าดีถือว่าดีเก็บไปก่อนพวก โอเคมาดูกันพวกนี้เดี๋ยวกลางคืนมันจะขึ้นไปเองนะครับไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปเองเนาะชึบชึบชึบหยุดนิ่งๆหน่อยพวก เราจะซื้ออะไรดีมีเงินอยู่ทั้งหมด7ทองเลยครับเพื่อแสงสว่างเดี๋ยวเราเดินทางไกลเนาะมันน่าจะมืดซื้อไปหน่อยละกันสีทอง ตามด้วย piggy bank นะครับ piggy bank ขอ2อันเลยโอ้โหเงินจะหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ ยาเพิ่มอีกสักนิดนึง ตามด้วยทอสสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม้เรายังมีเหลืออยู่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ โอ้โหระเบิด นั่นไง เงินจะหมดแล้วเนี่ย งั้นก็ซื้อแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาซื้อระเบิดกันดีกว่า อยู่ไหนเนี่ยพวก อยู่ไหนเนี่ยพวก ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหน โอ้โห ไปอยู่บนบ้าน มันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยนะฮะ เราจะเอา piggy bank วางไว้ที่อันหนึ่ง แล้วก็เอาไปติดตัวหนึ่งอันนะครับ เอ้ย เดี๋ยวอะไรที่จะใช้นี่ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เผื่อใช้นะครับ ของเผื่อใช้ ของเผื่อใช้ เอาใส่นี่เลย เตียง piggy bank เอ้ย ไม่ piggy bank เอาเข้าไปแล้วจะใช้ยังไงล่ะพวก ชึบชึบชึบโอเคมา ซื้อของหน่อย ซื้อของหน่อย ขายระเบิด ขายระเบิด เราจะซื้อระเบิดไปเพื่อความรวดเร็วนะครับ 20 หรือว่า 3 โอ้ย 3 ก็ดีกว่า ช่วงนี้ยังจนอยู่ซื้อหมดเลย ชึบได้บอมมา 78 แบ่งมาเป็นธนูไฟสักนิดนึงละกัน เอาสัก 300 300 โอเค มา เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เอาทั่งตีเหล็กไปด้วย โอเค ของพร้อมบับยามมา ลุยเลย วันนี้ก็เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะกับการสร้าง biome snow งั้นก็ตามคอนเซปต์ เราจะหาของให้ได้อย่างน้อย 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็นี่เลย สิ่งที่เราต้องการ ice block จำนวน 25 แล้วก็ silverthorn 3 อันนะครับ ได้มาแล้ว1เหลือแค่ ice block โอ้โห ice block easy อยู่แล้ว easy อยู่แล้ว มาลอง test ธนูไฟกันดีกว่ามา มีตั้ง 300 ดอกเนี่ย เดี๋ยว ยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุด ยิงก่อน ชึบชึบกดไม่ติด กดไม่ติด โอเค เรียบร้อย เราจะลงไปตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้โห เกือบ silverthorn โอ้โห มองแค่ไม่เห็น เล็กมาก เล็กสุดๆสักหน่อยสักหน่อย เผื่อมีของนะครับ เสียระเบิดสักลูกหนึ่งน่าจะคุ้มค่าอยู่แล้ว ลงไปเลย ชึบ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 เปลี่ยนโหมดก่อน สว่างไสวสดใส ด้านล่างมีทางไปต่อนะครับ เอาไงดี เอาไงดี แต่ว่ามองไม่เห็นอะงั้นเอางี้ดีกว่า เสียระเบิดสักลูกหนึ่ง มาดูกันว่า คุ้มค่าหรือเปล่าที่จะลงไปลึกขนาดนี้นะครับ บึ้มไป มีหัวใจ โอเค เยี่ยม คุ้มค่า คุ้มค่าเลย แบบนี้ต้องลงนะครับ แบบนี้คุ้มค่า เสียระเบิดไป2เม็ดได้หัวใจมา1ดวง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะได้บวกบอสกันนะครับ แต่ว่าจะต้องไปหาของอย่างหนึ่ง ถ้าเราจะบวกบอสใน mod ใหม่ มันจะมีบอสหนอนเป็นตัวแรกเนาะ บอสหนอนเราจะต้องใช้ปะการัง 5 อันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าปะการังอยู่ไหนเหรอ นี่ไง สุด map สิครับรออะไร โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปจนกว่าจะสุด map แล้วก็เอาปะการังมา จะได้มีที่เรียกบอสนะครับ และตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งว่า part หน้าเราจะบวกบอสกันเลย หรือว่าเราฟาร์มของก่อน อ้าวอะไรนะทำอะไรนะพวก โอ้โห มุดเข้าไปใน map เฉย โอเค เราเข้าสู่ biome ขอรับแล้วนะครับ เหมือนมีตัวมาต้อนรับ มีตัวมาต้อนรับเหรอ เอาไฟเผาไปดิ เผาไปดิ ปล่อยมันไปนะครับ เราต้องหา Chivatron อีกอันหนึ่ง ice block มี 23 ยังไม่พอ ต้องแซะอีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดหนึ่งมา มาดิ มาดิ มาดิปัดโธ่ไม่ได้กินกันง่ายๆหรอกพวก เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วก็ทำลาย Shadow Orb สัก 2 เม็ดนะครับ เพื่อที่ให้มีโอกาสที่ Meteor จะตกลงมา จะได้มีแร่ Meteor ใช้เนาะ ตรงนี้ขึ้นยากนิดนึงนิดนึง auto ไง auto ไงทุกคืนเลย ของยิ่งน้อยๆอยู่นะครับ ตรงนี้ ice block ไม่ได้นะ ถ้าทุบมามันจะไม่เป็น ice block ธรรมดานะครับ มันจะเป็น ice block ติดเชื้อ ซึ่งไม่โอเค เอามาเพื่อเจอแล้วอีกอันหนึ่ง เยี่ยม ขาดแค่ ice block 2 ทุบเลย จะว่าไปไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเซาะไม่เข้าไง ชึบ ลงเลยละกัน ชึบ นุ่มๆ นุ่มๆ เยี่ยม แปะไฟสักนิดนึง ตรงนี้มี Shadow Orb นะครับ อ๋อ ตรงนี้ 2 อัน โอเค เราจะทำลายด้านซ้ายแล้วกัน เพราะว่ามันคุ้มค่ากว่าเนาะ มันมี 2 อันนะครับ แต่ว่าก่อนทำลายแวะนิดนึง โอ้โอ้โอ้ลึกลึกปะเนี่ย ลึกปะเนี่ย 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 น้ำปะเนี่ย น้ำ อุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว น้ำ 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 นี่แหละ นี่แหละอาการคนนอนน้อยของแท้นะครับ เบอร์เบอร์หลอนๆ เมื่อกี้นี่คือกดกระโดด 2 ทีเฉยเพื่อ จริงๆ ควรจะรอให้ตกมาใกล้ก่อนนะครับ แล้วก็กระโดดอีกทีนึงแบบนี้เนาะ โอ้โห เกือบแล้วไง เกือบสีมองเท่งแล้ว โอ้โห ด้วยอาการนอนน้อยนะครับ การนอนน้อยเนี่ยมันแย่อย่างนี้แหละ โอเค แปะไปแปะไป ชึบ บึ้มไป ปกติจะอัดคลิปช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ ประมาณตีสองก็จะจัดการนู่นนี่นั่นเสร็จเนาะ แต่ช่วงนี้นี่กว่าจะได้เริ่มอัดนี่ประมาณตีสองนะครับ กว่าจะเสร็จก็ตีสามตีสี่โอ้โห ช่วงนี้ตารางแน่นมากนะครับ ก็นะ เอาหน่อย เอาหน่อย เดี๋ยวก็จะว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะว่างแล้ว บึ้มมัน บึ้มมัน บึ้มนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เราต้องการแค่ ice block เท่านั้นเอง ice block มา ice block มา 25ละโอเค เอาทั่งตีเหล็ก ดีนะที่เอามาด้วยเนี่ย เอาทั่งตีเหล็กนะครับ แล้วก็ใช้ ice block 25 ใช้ชีวตอน 3 จะ craft ออกมาเป็น Winter Fury จัดไป โอ้ คุ้มค่า แล้วได้ Superior มานะครับ มันจะเพิ่ม damage 10% ขี้ 3 แล้วก็ knockback 10 มาลองใช้หน่อยดีกว่า อ้าว เดี๋ยว เอ้า อ๋อ มันยิงเหมือนคาถาปีศาจนะครับ ยิงแล้วลงมาจากด้านบนเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกลับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวขอแวะนิดนึง ขอแวะนิดนึง ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องแวะแล้วแหละ เอาแพลตฟอร์มมา เราจะต้องจัดการเจ้าไวกิ้งตัวนี้นะครับ เผื่อ drop หมวก อยากได้ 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 อยากโดน เอาหน่อย เอาหน่อย ยิงไป ยิงไป ถ้าเราลงไปลึกๆมันน่าจะไม่ได้แฮะ ยังติดอยู่นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลองธนูไฟไป ยัดหน้ามันไป drop หมวกมาได้ไหมพวกฮะ หมวกหน่อยได้ไหม โอ้โห มันไม่ง่ายขนาดนั้น โลกใบนี้มันไม่ง่ายขนาดนั้น โอเค ไปกันต่อนะครับ ขึ้นด้านบน คราวนี้ต้องใช้แพลตฟอร์มยาวๆ แปะ อันนี้ทิ้งก่อนเกะกะ แปะเข้าไป แปะเข้าไป เรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นพวกใจเย็นพวกต้องช้าๆนิดนึงนะครับเพราะว่าอาการหนักนอนน้อยนอนน้อย โอเคระเบิดมัน ตุ้มตาม ตุ้มตาม ก็เดี๋ยวถ้ามี เวลาจะพยายามอัดคลิปทุกวันละกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ทุกวันคงจะไม่ไหวเนาะเดี๋ยวรอเคลียร์งานก่อนนะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว บึ้มลงไปอ่ะทีนี้แหละทีนี้แหละมาดูกันว่าจะได้อะไร รู้สึกว่าส่วนใหญ่อันแรกจะได้เป็นปืนนะครับซึ่งก็ดีเราจะได้ กระสุนนะครับพอได้กระสุนปุ๊บ NPC ก็จะ NPC ขายกระสุนก็จะมาบ้านเราซึ่งเป็นอะไรที่ work นะครับ work มากๆ work สุดๆโอเคได้ปืนมาเมื่อกี้เป็น orb ที่ลด damage ลงนะครับแต่ว่าเพิ่ม speed โอเคไม่ใช้ Blood Moon มา บัตเดี๋ยว เราจะได้เปลี่ยนโปรเจกต์อีกแล้วนะครับเราจะได้เปลี่ยนโปรเจกต์อีกแล้วสงโอ้เจ็บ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 เดี๋ยว stop stop แป๊บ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 โอเค Blood Moon มานะครับสงสัยเราจะต้องฟาร์มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคเลยเดี๋ยวขอออกเกมแป๊บหนึ่งนะครับขอกาแฟสักแก้วเถอะไม่ไหวแล้วตอนนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเด้อ โอเคกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆช่วงนี้ก็ ดึกๆขนาดนี้ไม่ควรกินกาแฟนะแต่มันต้องเอาซะหน่อยนะครับหลังจากอัดเสร็จแล้วต้องไปตัดต่ออีกเนาะโอ้โหตึงแต่ว่าอ่ะได้อยู่นะครับพรุ่งนี้ตื่นสายได้เนาะพรุ่งนี้นี่ขอตื่นสัก9 โมงแล้วกันนะ โอเคมาลุยกันเลยดีกว่านะครับ Blood Moon มาแบบนี้เมื่อกี้เราได้ไอเทมเวทมนต์มาด้วยไม่มี orb นะครับแต่ว่า damage นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะถึงแม้ว่า damage 10แต่มันรัวนะ แล้วก็จะมีโอ้มองไม่ค่อยเห็นเลยเจ้าตัว Blood ซอมบี้นี้นะครับมันมีโอกาสที่จะ drop piggy bank แบบบินๆเนาะโอกาสอยู่ที่ 1% ในโหมด Expert นะครับในโหมดธรรมดาก็ 0.5% เนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้ด้วยโอกาส drop เช่นเดียวกันเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย drop ให้หน่อยได้ไหมอยากได้นะพวกนะอยากได้อยู่นะครับอยากได้อยู่จะว่าไปเราเดินไปฟาร์มไปก็ได้นะแต่อยู่บ้านมันฟาร์มได้เยอะโอ้โหเดี๋ยวโอ้เจ็บเจ็บเจ็บใจเย็นพวกใจเย็นพวกโอ้โหนี่ก็ใส่ไม่ยั้งเลยนี่โกรธใครมาปะเนี่ยฮะใส่ไม่ยั้งเลยนะครับแบบนี้แต่ว่าเรามีเงินแล้วอย่างนี้สบายละ easy ละ มาอยู่กันตรงกลางดิโอ้โหนี่วิ่งไปไหนอยู่ได้ขอซื้อ mana หน่อยพวกซื้อ mana หน่อย เพื่อความ easy นะครับเราจัด mana ไปเฮ้ยมันไม่แพงมันไม่แพงมันไม่แพงมันซื้อ จัดไป33ขวดเอาดีเอาดีขอเจอ Blizzard หน่อยไหมโอ้โหติดเหรอ ปัดโท เดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับอย่างลองมากมานี่มานี่ตามมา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  เอานี่เปิดก่อนเปิดก่อนทำให้มัน slow นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่เลยลงหัวมันไปโอ้โหเบาอะ ค่อนข้างเบานะครับถึงเป็น superior แต่ไม่แรงเท่าไหร่เลยอะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ดีกว่าอันนี้ work กว่า เอ้ย drop น้อย drop น้อย drop mana แน่นอนเลยพวกนี้ถ้าเราใช้อาวุธเวทมนต์มันจะ drop mana ให้กับเรานะครับแต่ว่าเราไม่ต้องการ mana พวกเราซื้อได้ mana น่ะเราต้องการ piggy bank แบบบินได้นะครับเฮ้ยไปอยู่ด้านบนได้ไงนะพวกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เจ็บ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 อย่าเพิ่งหิวก่อนหิวก่อนใส่มันดิพวกใส่มันดิใส่มันดิต้องเอามันต้องเอาแล้วต้องรักษาชีวิต NPC ไว้ก่อนนะครับชีวิตเรานี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายแล้วเกิดใหม่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกองแช่งดีใจเฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังต้องอึดไว้นะครับยังต้องอึดไว้เฮ้ยดาวอีกอันนึงเรามีดาวอยู่แล้ว2อันนะครับเดี๋ยวเอามารวมให้มันเป็น3ก่อน piggy bank piggy bank ชึบ เอามารวมกัน เป็นดาวเพิ่มมาน่ะชึบ วันนี้สงสัยไม่ได้ไปไหนแล้วนะครับคงจะได้ฟาร์มแถวนี้ก็แหละ drop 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 เอาหน่อยพวกเอาหน่อยพวกถ้าได้ piggy bank นี่เดี๋ยวจะรีบเดินทางต่อเลยเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยโอกาส 1% นะครับว่ากันง่ายๆก็100ตัว drop หนึ่งแหละแต่ไม่เป็นไรเรามี skill ดวงไงไม่รู้ว่าวันนี้ skill ดวงจะมาหรือเปล่านะครับถ้า skill ดวงมานี่ก็โบ๊ะบะ 3-4 ตัว drop เป็นได้แต่ว่ามันยังไม่มีแววเลยยังไม่มีแววนะครับแบบนี้โอ้โหอย่าโดดอย่าโดด รัวไปรัวไปรัวไป ใช้ mana นิดเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวพอมันตายปุ๊บก็ drop mana มาเรื่อยๆแบบว่า double เกือบจะ infinity รัวไปรัวไป เอ๊ะเจ้าตัวที่เราต้องการมันไม่ค่อยเกิดเลยอะไปขวานี่ไง เอ้ยตัวบินบินแบบนี้แหละบินบินแบบนี้แหละที่เราต้องการเอาธนูไฟไปกิน ธรรมดาเหรอเดี๋ยวเราสลับแป๊บสลับแป๊บ ธนูไฟ เจ้าพวกนี้ไม่เอานะครับ monster พวกนี้นี่มันไม่มีประโยชน์ ถ้าเราไปด้านขวามันจะเป็นเอสกิโมใช่ไหม โอ้โหไม่ work เลยอะไม่ work เลยตัวบินบินตัวบินบินเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยพวกมาหน่อยพวกเอ้ยรัวดิรัวดิรัวดิกลัวอะไรอ่ะสองตัวสองตัวสองตัวตัวละเปอร์ก็สองเปอร์แล้วเนี่ยเอ้ย drop ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอันนี้เป็นสร้อยนะครับแล้วบวก mana อีกแล้วนี่เราเป็นอะไรกับ mana เนี่ย mana drop รัวๆเลยนะครับว่าแต่เลือดเราจะหมดแล้วเลือดเราจะหมดแล้วพวกปั๊มไม่ได้ติด cooldown ปั๊มไม่ได้แป๊บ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  เราได้ item เจาะเกาะมา ดีอยู่ดีอยู่ชึบ ต่อเลยพวกต่อเลยพวกมาดิมาดิกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะ โอ้โหนี่ก็ตึงจัง ด้านบนเหรอเอ้ยจบแล้ว drop แล้วจ้า drop แล้วจ้าฮัลโหล world เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านขวาเลยดีกว่านะครับเป็นทางที่เรา warp กลับมาเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวขอซื้อของกันสักนิดนึง ใกล้ถึงจุดเดิมแล้วนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงพวกนี้ที่ก็ตามไม่หยุดเลยแหมมันตามไม่ยั้งมันมากันเยอะเหลือเกิน โอเค นิดนึงนิดนึงใกล้แล้วก็แล้วโอ้ลูกตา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดีนะครับที่ได้ไอ้เจ้า item เวทมนต์ชิ้นนี้มามันสะดวกจริงๆแล้วมันก็ติด knockback ด้วยนะ สุดๆไปเลย โอเคเรามาสู่จุดเดิมที่เราเคยมาแล้วนะครับก็ยังคงมืดอยู่ยังคง Blood Moon อยู่ Blood Moon มันน่าจะใกล้จบแล้วนะ ใกล้จบยังใกล้จบจะโอ้ตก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 ใจเย็นพวกใจเย็นพวกรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน Blood Moon หมดแล้วนะครับแล้วก็ของ drop ด้วยฟาร์มฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อยเอาเลือดคืนมา โอเคเราได้โซ่แทรกกุญแจมือมานะครับเพิ่มป้องกัน1 melee speed 1กระโดดแบบนุ่มๆเยี่ยมไปกันดีกว่า ไปต่อกันดีกว่า เอาหน่อยเอาหน่อยเผื่อเจอสิ่งก่อสร้างอะไรบ้างนะครับแต่คิดว่าเราน่าจะเดินไปไม่สุดหรอกเนาะมันอีกไกลเลยอะแต่อย่างน้อยก็ขอเจอพวกพีระมิดหรือไม่ก็ dungeon เราจะได้สร้างบ้านไว้แถวนั้นแล้วก็ตัดจบกันก่อนนะครับ เจอทะเลทรายแบบนี้มันต้องพีระมิดแล้วมั้งมันต้องพีระมิดแล้วโอ้เดี๋ยวเจอของดี เราเจอของดีแล้วนะครับด้านขวาเป็นเมเดโอ อุกกาบาตตกแบบนี้เสร็จโจรแน่นอน เฮ้ยแบบนี้เราจะยอมเสียสละระเบิดทั้งหมดนะครับ for you เลยเราจะต้องเอากลับบ้านไปให้หมดนี่แหละเหลือไม่ได้เหลือไม่ได้ตรงนี้ ซ้อเองไปก่อนไหมไม่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ซ้อเองก่อนซ้อเองนิดนึงนะครับเพราะว่าเมเทโอเราไม่สามารถที่จะแงะได้นะ เสียง ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคหลอนหลอนนึกว่ามีเสียงพวกหนอนของไบโอมฝั่งด้านซ้ายนะครับ ขอแซะเองดูหน่อย นี่แซะนี่เลยอย่างที่เห็นว่ามันไม่ออกนะครับเราต้องการระเบิดระเบิดแล้วก็ระเบิด เบิ่มไปโดนไปดิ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 เข้ามาไม่ได้หรอก กระเด็นแบบนี้นะครับ easy อยู่แล้วแล้วก็เพื่อความ safety ค่อยๆโยน ค่อยๆโยนแบบใจเย็นๆใจนุ่มๆใจ soft ๆวันนี้มีของดีติดมือแน่นอนเอาหน่อยเอาหน่อยบึ้มไปบึ้มบั้มไป ยังไม่หมดยังไม่หมด บึ้มไปอีกสัก2 เม็ดเหลือเศษนิดหน่อยเดี๋ยวดูก่อนว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับถ้าได้ไม่สะใจอาจจะจัดการพวกเศษด้วยแต่ว่าถ้าได้เยอะพอก็อาจจะไม่จัดการเนื่องจากเดี๋ยวมันจะเปลืองตังค์ซื้อระเบิดนะครับเราซัดระเบิดไปเยอะอีก50ลูก sticky หน่อยไหม เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเจลเพิ่มนะครับขอ sticky สักหน่อยNPC มาอีกตัวนึงแล้วโยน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 ตึงหนึบไปตึงหนึบไปมาได้เลยได้เลยเจอได้พวกพยายามอย่าเหยียบนะครับเพราะว่าเจ็บตัวเหยียบพวกนี้เจ็บตัวแน่นอน โรยเชือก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  มา ได้เลยได้เลยชึบโอ้ร้อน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  พวกนี้นี่มันเยอะเหลือเกินมันเยอะเหลือเกินแต่ว่าเราต้องซัดให้เรียบนะครับอย่าให้เหลืออย่าให้เหลืออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแปะมา นี่เลยเสียเจลไปเจลเหลือ18แล้วนะครับต้อง save เจลละเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ ไปลงไปลงไปตรงนี้แหละตรงนี้แหละระเบิดไม่ต้องใช้เจลจัดไป2 เมตรจัดไป2 เมตร ปึ๊บโอ้โอ้เจ็บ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  โดนเฉย โอ้เอ้ยโดนเฉยเลยนี่ไงนี่ไงประมาทไปปะเนี่ยประมาทไปปะเนี่ยเราต้องระวังนะครับพยายามอย่าประมาทนี่ไม่ได้บอกใครนะบอกตัวเองล้วนๆชึบ เอาหน่อยเอาหน่อย บึ้มไป ชึบ โอเคเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งตรงนี้น่าจะไม่ต้องใช้ เอ้ยเยอะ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 ไปละพวกเยอะไปละพวกเชือกต่อเชือกต่อเชือกต่อ ชึบ มาเลยมาเลยมาเลย easy แล้วนะครับแบบนี้เรามีที่ยืนแล้วมีที่ยืนแล้วจัดระเบิดไปหนักๆขอหนักๆขอเยอะๆขอหนักหน่วงขอหนักหน่วงเพื่อความคุ้มค่าโอ้ยโอ้โหแถโดนตรงนี้เม็ดหนึ่งยังเจ็บด้วยนะ ชึบ อึ๊บ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหมันไม่น่ายืนเลยขึ้นบนดีกว่า ขึ้นบนปลอดภัยกว่านะครับเพื่อความโอ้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 เจ็บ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 บ้าเอ๋ยบ้าเอ๋ยเจ็บเกินเจ็บเกินเจ็บเกินกองไฟมากองไฟมา กองไฟต้องมาเพราะถ้ากองไฟไม่มาเราจะได้กลับบ้านไง regen เลือดโอ้ยยากดได้ยากดได้โอ้โหใจเย็นใจเย็น soft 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 ถ้าเป็น hardcore นะ ร้องแน่นอนอะเจอเมื่อกี้ไปนี่ร้องแน่นอนนะครับ hardcore ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ย ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเราจะเล่นได้มั่วซั่วเละเทะเลอะเทอะขนาดนี้เราต่อทางเลยไม่ต้องเกรงใจแล้วเอา map มันเละไปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อม map ทีหลัง นี่แหละนี่แหละ สุดท้ายละสุดท้ายละบึ้มบั้มหน่อยบึ้มบั้มหน่อยบึ้มบั้มหน่อย เอาให้หมดเอาให้หมดไม่หมดไม่กลับไม่หมดไม่กลับเดี๋ยวนอนไม่หลับโยนเข้าไปโยนเข้าไป เรียบร้อยเรียบร้อย มันยังได้อีกอะขออีกเจลอีกนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อความคุ้มค่านะครับ เฮ้ยสวยสวยถือว่าโยนได้สวย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมเลือดกันนิดนึงอีก6วิ เราจะเจ็บตัวนะครับเดินลูดเก็บให้หมดเลยแล้วก็กลับบ้านกัน เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเอาแล้วนะเอาแล้วนะโอ้โอ้เจ็บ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 พวกเจ็บพวกเจ็บพวกเตรียมยาเตรียมยากลับบ้านเตรียมยากลับบ้านครบยังเนี่ยครบยังเนี่ยครบแล้วนะครบแล้วนะไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะหิวก่อนหิวก่อนมันต้อง safety first มันต้อง safety first ชึบ รอดปลอดภัย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับถ้ากดในนี้มันจะมีบอกหรือเปล่าว่า mod นี้ทำอะไรได้บ้างนั่นสิไม่แน่ใจอ่ะเรามีอะไรเหลือไหม ice block เหลือไหม ice block ไม่เหลือ ไอ มีอะไรที่ใหม่บ้างอ่ะลอง test ดูก่อนนะครับลองกดถามหน่อยพวกคือนายรู้หรือเปล่าว่า mod ใหม่มีอะไรครับได้บ้าง อ๋อนี่ไงอันล่างสุดนะครับเป็นน่าจะเป็นโยโย่เนาะสรุปว่า NPC รู้นะครับว่าของใหม่มีอะไรบ้าง โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมา craft ให้มันเป็นบาร์กัน ฮะเผาเผาเผา โอ้เยอะนะเนี่ยเราเผามาสัก50แล้วกันนะครับที่เหลือเก็บไว้เผื่อใช้สร้างนู่นสร้างนี่เนาะ เท่าที่ดูมีของใหม่อยู่4ชิ้นนะครับก็จะเป็นหมัดมีดแล้วก็ดาบยาวๆนะครับสีสันนี่จี๊ดมากอันสุดท้ายเป็นหนังสือเวทเนาะมาไล่ดูที่อันเลยดีกว่า เริ่มจากหมัดก็เลยหมัดใช้เมเทโอ10 บาร์นะครับอันนี้น่าจะ craft ได้เลยเนาะแล้วก็มีดใช้ Ember 5 Ice Block 30 Obsidian 10 แล้วก็เมเทโอ6อ๋อนี่เป็นดาบ End Game เลยครับใช้แร่ Moon Lord ด้วยโอ้ยใช้ดาบแบบเคมอด้วยเหรอ โอ้น่าสนน่าสนอันนี้น่าจะเป็น item rare แบบโหดสุดๆนะครับน่าจะเป็นของ End Game แหละอันสุดท้ายเป็นหนังสือเวทที่ยังไม่สามารถ craft ได้โอเคสรุปว่าเรา craft หมัดได้อย่างเดียวเนาะงั้นเรามากด craft หมัดกันเลยดีกว่าทางตีเหล็ก จับมาฮึบ ได้ orb บวก damage 11% นะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ขอลอง damage หน่อยพวก โอ้ มันยิงมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เอาเรื่องอะเอาเรื่องเดี๋ยวขอลองนิดนึงนะครับผมโอ้โหแล้วดูที่พื้นสิ ดูที่พื้น คือนี่เอาไว้เปิด map ได้เลยนะครับ เราจะลงไปด้านล่างหรือไม่ลงดีนี่แบบเห็นหมดอะ โอ้โห ดูใน map สว่างเลยอะ สว่างเลย สุดยอด โอเค ขอเหยื่อตัวหนึ่งขอเหยื่อตัวหนึ่งโอ้โห แล้วเหยื่อมาดูด้านล่างได้ เดี๋ยวตามไปบึ้มบั้ม ตอนนี้ยา recall เราเหลือแค่ 6 ขวดนะครับ อาจจะต้อง save กันนิดนึงหรือเปล่า ยังไม่ได้ที่ warp เลยอะ โอ้ โอเค เห็นหมดเลยด้านล่าง ถือว่าแจ่มสุดๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะมึนๆอื่นๆนิดหนึ่งนะครับ ถ้าอะไรผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญ ถ้ามีเพื่อนเล่นเกมไม่ดีรบกวนฝากเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย งั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ